ไปดูเรื่องของโรคระบาดกันบ้างนะครับ สาธารณสุขอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ประกาศเฝ้าระวังโรคไข้ดินหลังพบผู้ป่วย 7 ราย เสียชีวิตแล้ว 5 รายนะครับ เร่งรณรงค์พื้นที่ป้องกันยับยั้งการระบาด เก็บตัวอย่างดินและน้ำไปตรวจวิเคราะห์ครับ จังหวัดสงขลาเครือข่ายสุขภาพอำเภอเทพานำโดยนายวีรศักดิ์เบนอาหลี สาธารณสุขอำเภอเทพา เร่งลงพื้นที่รณรงค์ป้องกันโรคเมลิออยโดซิสหรือโรคไข้ดินนะครับ หลังพบผู้ป่วยในอำเภอเทพาตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงตุลาคมปีนี้จำนวน 7 ราย และเสียชีวิตแล้ว 5 ราย ในตำบลเกาะสะบ้า ตำบลท่าม่วง ตำบลเทพา ตำบลลำไพร ตำบลปากบาง และตำบลวังใหญ่ครับ โดยเครือข่ายสุขภาพอำเภอเทพา ได้ปูพรมรณรงค์ครั้งใหญ่ เพื่อให้ประชาชนตื่นตัว และรู้วิธีป้องกันการป่วยด้วยโรคไข้ดิน เพื่อยับยั้งการระบาดโดยเร็วที่สุดสำหรับกลุ่มเสี่ยงก็คือเกษตรกรที่ทำไร่ทำนาทำสวนนะครับ นอกจากนี้ก็ได้เก็บตัวอย่างดินและน้ำในพื้นที่ที่พบผู้ป่วย เพื่อนำไปตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดด้วยว่ามีเชื้อของโรคไข้ดินปนเปื้อนหรือไม่ครับ
โรคเมลิออยโดซิสนะคะเป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรีย แม้ไม่มีอาการแสดงจำเพาะที่ผู้ป่วยอาจจะมีไข้สูงเพียงอย่างเดียว หรือเกิดจากอาการช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือด ไม่มีอาการจำเพาะที่อวัยวะใดๆ และอาจเสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งระยะฟักตัวของโรคนะคะ จะอยู่ตั้งแต่ 2 วันถึงนานหลายปี พบได้ทั่วไปในดินและน้ำ แหล่งระบาดที่พบได้บ่อยที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามารถเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องมีรอยขีดข่วน ภาวะเสี่ยงก็คือกรณีที่มีการสัมผัสดินและน้ำเป็นเวลานานๆ หรือการดื่มน้ำที่ไม่ได้ผ่านการต้มสุก หรือหายใจเอาฝุ่นดินเข้าไปในปอดค่ะ
ส่วนวิธีการป้องกันนะครับก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสดินและน้ำโดยตรง หากจำเป็นควรสวมรองเท้าบูทถุงยางขอไปครับถุงมือยาง กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวสวมหน้ากากอนามัย หรือชุดลุยน้ำ หลังจากเสร็จการลุยน้ำให้ทำความสะอาดร่างกายด้วยการฟอกสบู่ทันที กรณีมีบาดแผลที่ผิวหนังควรรีบทายาฆ่าเชื้อ เลี่ยงการสัมผัสดินและน้ำจนกว่าแผลจะหายสนิท และควรดื่มน้ำต้มสุกเท่านั้นครับ